ชาวราศีกันย์นะคะ ดวงความรักของคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ครึ่งปักแรกของเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบแรกคุณได้ Strength The Empress The High Priestess แล้วก็จบที่ไพ่ Nine of Wands นะคะสี่ใบเนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ชาวราศีกันย์แม่หมอมองว่าความรักเนี่ยสามารถประคับประคองกันไปได้อยู่กันด้วยดีด้วย เกื้อหนุน ซึ่งกันและกัน Empress เนี่ยกินดีอยู่ดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องระวังน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น อาจจะ enjoy eating มีงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ มีคนชวนไปทานข้าวอะไรเงี้ยมากมายนะคะทำให้น้ำหนักตัวคุณอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยแม่หมอก็คิดว่าคุณได้แฟนดี คุณได้แฟนเก่งนะคะ ก็จะช่วยเกื้อหนุนเรื่องการทำงาน เรื่องการทำอ่า หาเงินเรื่องช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะคือความรักดีนะคะ ทีเนี้ยชาวราศีกันย์เดือนนี้นะคะ คุณจะมีเซนส์ค่อนข้างดี The High Priestess ขึ้นนะคะใบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนฝันแม่นเนาะมีลางสังหรณ์บางอย่างอะไรที่คิดไว้มักจะแบบคิดถูกอะไรอย่างนี้นะคะ หากที่ผ่านมาชาวราศีกันนะคะ อาจจะได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งไม่ว่าจะไปธุระหรือไปอะไรอาจจะมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างเยอะ หรือบางคนชาวราศีกันที่เป็นเซลล์นะคะ ต้องติดต่อประสานงานหลาย ๆ ที่เดินทางไปหลาย ๆ ที่นี่ก็คือตรงดวง แต่ถ้าคุณไม่ใช่เซลล์เนี่ยคุณก็อาจจะถ้าที่ผ่านมาเดินทางไปแล้วก็โอเค แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ ยังไม่ได้เดินทางแม่หมอคิดว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวของคุณนะคะ จะเดินทางไปติดต่อประสานงานแต่ไปกับแฟนของคุณก็เป็นไปได้ หรือว่าเดินทางไปติดต่อท่องเที่ยว เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็เป็นไปได้ ดวงค่อนข้างดีนะคะ ชาวราศีกันแม่หมอคิดว่า ขอให้ถ้าเกิดคุณมีอารมณ์ปี๊ดๆอะไรเงี้ยมันก็นิดๆหน่อยๆอาจจะอารมณ์ขึ้นๆลงๆเหวี่ยงหน่อยอันนี้คือคือด้านที่ไม่ดีนิดหนึ่งนะคะ แต่มันไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แถมลางสังหรณ์แม่นแล้วก็มีความสุข enjoy กับชีวิตคู่นะคะ โดยภาพรวมไม่มีปัญหาอะไรขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีกันย์คนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ Wheel of Fortune Eight of Pentacles Justice นะคะ แล้วก็ไพ่จบที่ไพ่ Seven of Swords นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ ต้นเดือนครึ่งปักแรกของมีนาคมนี้ คนที่ยังเป็นโสดอยู่นะคะ อ่ะเอาคนที่มีคนคุยก่อนละกันนะคะ คนที่มีคนคุยนะคะ แม่หมอคิดว่ามันก็มีเป็นไปได้ทั้งสองแบบคืออย่างแรกนะคะ คุณอาจจะความสัมพันธ์ขยับขยายเลขแปดเนี่ยนะคะ เป็นการ incremental คือเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นก็คือการขยับขยายความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้ หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณก็ อาจจะเรียกว่ามีความถูกต้องเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตา คุณได้ Justice กับ Seven of Swords นะคะ ถ้าคุณเนี่ยจับได้ว่าเขามีเรื่องปกปิดคุณ หรือโกหก หรือซ่อนเร้นบางคนเอาไว้ในชีวิต แล้วคุณจับได้นะคะ Justice เข้ามาก็จะพิพากษาให้ให้เรียกว่าเขาออกไปจากชีวิตของคุณ อันนี้ต้องแบ่งเป็นสองกรณี คือถ้าใครที่เรียกว่าคบกันแล้วถูกใจกันเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยจะโกรจะขยับขยายเพิ่มพูนขึ้นไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมีใครที่บังเอิญโชคร้ายนะคะ ไปเจอคนที่เขา เขาแบบเป็นคนแปลกๆอะ่ะ แบบทำอะไรหลบๆซ่อนๆ มีการซ่อนเร้นบางคนในชีวิตโดยที่ไม่บอก แล้วคุณมาจับได้แบบนี้มันก็อาจจะต้องจบกันไปนะคะ ก็เป็นปกติธรรมดา หรือตัวคุณเองคุณซ่อนบางคนเอาไว้ justice เข้ามาแบบนี้ มันจะได้รับการพิพากษานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจยังไงละกัน จริงๆมันไม่ได้มีไพ่เลิกเลิกคุยกันไป แต่แม่หมอมองว่าถ้าเราเรารู้ว่าเขามีหลาย ๆ คน เราจะยัง เรียกว่าคบคบเราด้วย แล้วก็ไปคบคนอื่นด้วยแบบนี้ มันก็แล้วแต่คุณจะพิจารณานะคะ ส่วนในกรณีของคนโสดเนี่ยแม่หมอคิดว่ามีโอกาสนะคะที่ Wheel of Fortune เนี่ยเขาจะเหวี่ยงคุณไปเจอคนยังไงนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา เรื่องแรกนะคะเขาอาจจะโชคชะตาเนี่ยอาจจะเหวี่ยงนำพาให้คุณไปเจอ justice นะคะ justice เนี่ยก็คือได้รับความยุติธรรมในชีวิตคู่ ถ้าที่ผ่านมา long term long time ago เนี่ยคุณคุณจบกับใครบางคนไป ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามจากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณนะจะกำลังจะปรับเปลี่ยนและได้รับความยุติธรรมในชีวิต ถ้าที่ผ่านมาคุณไปเจอแฟนที่ไม่ดียกตัวอย่างนะคะ ที่เขามีเรื่องปิดบังหรือซ่อนใครเอาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วคุณไปจับได้เลิกกันไปเนี่ยแม่หมอคิดว่าความยุติธรรมเข้ามาในชีวิต คุณจะได้ได้พบเจอกับคนที่ดีกว่านะคะ อาจจะเป็นคนชาวราศีตุลก็ได้เป็นชาวธาตุลม ชาวราศีตุลหรือเป็นคนที่ทำงานด้านกฎหมาย เป็นทนายความ lawyer เป็นอัยการหรือทำงานเกี่ยวกับ ดูแลกฎหมายในในบริษัท หรืออะไรที่เกี่ยวกับความยุติธรรมเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีความไม่ได้ไม่ได้ตำแหน่งอย่างที่ว่า แต่เป็นคนที่มี justice สูง คือมีความยุติธรรมในชีวิตสูงทำอะไรตรงไปตรงมามีเหตุมีผลในชีวิต แบบนี้อาจจะเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาของคุณก็เป็นไปได้ แถมมีโอกาสที่จะคบกัน long term ความสัมพันธ์ก็จะขยับขยายโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรขอให้ชาวราศีกันย์เนี่ย เจอคนแบบนี้นะคะ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งอาจจะเจอนะคะ ถ้าดวงของคุณไม่ดีนะคะ เหมือนพื้นความรักของคุณเนี่ย บางคนเนี่ยพื้นความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ชาวราศีกันย์ ก็อาจจะเหวี่ยงให้คุณไปเจอกับคนที่เป็นคนแบบ คนแปลกๆนะคะ Seven of Swords เนี่ยทำอะไรหลบๆซ่อนๆ แอบซ่อนใครเอาไว้ มีเรื่องปิดบัง อาจจะไปฉ้อโกงใคร หรือว่าถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เขาก็อาจจะคบซ้อน คบคุณด้วยมีโลก สองสาม ใบแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เจอคนแบบนี้แม่หมอก็ไม่เชียร์ให้คบนะคะ ชาวราศีกันย์ คบไปเราก็มีแต่ช้ำใจ แต่มันก็แล้วแต่คุณ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนแม่หมอไม่สามารถบอกให้คุณไปไป ต้องทำแบบนี้ การการ making decision เนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณเลยนะคะ แม่หมอแค่ชี้ direction ให้คุณว่าการเดินไปทางไหนมันจะเจออะไรบ้างนะคะ อันนี้ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนเนี่ยโชคดีค่ะ